สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำ บ้านนา ทักทายสบายดีเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย สบายดียามแลงๆ มื้อนี้กะ เอ้า มีแมงอีแล้วฮ้องแล้วบ่ สงสัยอีกบ่โดนก็สิมีจักจั่นน่ะล่ะพี่น้อง แมงอีฮ้องแล้ว รองลงมาก็จักจั่นบัดนี้ มื้อนี้ก็จะมาอัปเดตการดุดนาพี่น้อง เบิกนาไฮ่ใหญ่ไปเนาะ เพราะว่าบ่าวดาวเพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วช่วงเช้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าได้ส่ำใดแล้ว เบิดมื้อเขาเจ้ามาช่วง 8 โมงเนาะจ้ะ แล้วก็เฮ็ดตอนนี้ก็ประมาณ เขาเจ้าสิพักแล้วตินี่ ประมาณ 4 โมง สิเข้า 5 โมงอะล่ะพี่น้อง ก็จ้างเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ ก็ต่อรองราคากันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนแรกเพิ่นก็ว่า บ่าวดาวว่า 16,000 บ่ เฮาก็ต่อได้อยู่ 14,000 พี่น้อง ค่าดุดนานี่ เพราะว่าเจ้าเก่าที่เฮาเคยดุดไปเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็มาดุดเทื่อที่สองนี่ เทื่อแรกน่ะแม่ย่าเพิ่นว่าเอางัว แล้วก็เอาเงินตื่มใส่ จั่งได้ไฮ่นาไฮ่ใหญ่สองไฮ่ บาดนี้สิเฮ็ดเป็นสามไฮ่พี่น้อง หรือว่าเฮ็ดเป็นสองไฮ่คือเก่าบ่ หรือแนวใด เดี๋ยวสิไปถามบ่าวดาว เฮาก็หาก็สิได้ลงมาเบิ่งนั่นแหละ ราคาก็ 14,000 เนาะพี่น้อง ก็อยากให้น้ำในนาให้มันเพียงกันเนาะ มันจั่งบ่ขาดๆ เขินๆ หั้นนะ คือปีกายนี่ยากแฮง เอาจักรมาดูดใส่น้ำที่มันบ่พอ มันบ่ถึงหั้นเด้ แบกจักรลงมาแต่เถียงมาดูดน้ำใส่เพื่อสิได้ดำนาไฮ่ใหญ่แล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันก็ลำบากหลายอย่างนี่ ก็เฮาก็เบิกให้มันเพียงๆ กันหั้นน่ะ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย หน้าก็มัน ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง บ่าวดาวเพิ่นเฝ้าอยู่ เพิ่นก็เบิ่งนำกันหั้นแหละ อันนี้ก็เป็นดินของเฮาเองหั้นแหละพี่น้อง ของ นึกว่าผู้ใด พ่อน้องบี โอ้ย เห็นลาวเทื่อใดตื่น ห่วย ลาวใส่โส่งเสื้อขาดอยากแล่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเจออยู่ป่านี่ คะแนนบ่ดีๆ นี่ห่วย นี่พี่น้อง ขึ้นไปนี่ก็สิเป็นเถียงนาน้องเนยจ้า มาเบิ่งนำกันพี่น้อง การดุดนา ขึ้นไปนั่นก็สิเป็นถนนใหญ่เลยได้พี่น้อง แต่ว่านาเฮาบ่ได้ติดกับถนนใหญ่ดอก มันมีนาคนอื่น นาเฮาอยู่ระหว่างกลางเนาะพี่น้อง นี่ หาก็แล้วไปไฮ่หนึ่งบ่นี่ โอ้ คันก็สูงอยู่เนาะพี่น้องนี่ คัน โอ้ คันใหญ่อยู่ สมควรอยู่ เนี่ย ลาบบ่พี่น้อง น้ำคือสิถึงอยู่แล้ว มันคือสิ <laughs> มันก็เบิ่งอันนั้น มันก็ยังอยากโนนๆ อยู่ เพื่อเฮาไถเนาะ ฮะ
อันนี้ต่ำ
ตะกี้ยังเป็นโนนอยู่เนาะ
น้ำมาพี่เบิดแล้ว
น้ำสิมาแจ้นี่เบิดแล้ว ไฮ่นี่ได้อยู่ข่อยว่า
ได้แล้ว
มาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
นี่
ไฮ่นั้นได้แล้ว ไฮ่นี่
ไฮ่นี่ได้แล้วว่าซั่น
เขาเจ้าสิเติมคันขึ้นเลย มันก็น้ำมาพี้
นี่ ตะกี้น่ะน้ำเท่านี้น่ะบ่เถิงข้าวนะกะ
มันบ่ได้
เป็นหยัง
เดียวนี่มันเป็นหิน มันไถบ่ได้ ดุดบ่ได้เลย
อ๋อ เพิ่นยอมบ่
ยอม
บ่ได้ว่าซั่น
นะ วันนี้
เฮาสิไถได้ติดา
มันได้เฮาดำได้เฮาก็ดำ บ่อนนี้น่ะ ดุดก้อนหินเฮายังนี่ไปพุ่นน่ะผู้
บ่
ปึ้งโลก้อนหินโพโลเลย
แถวนี้ข้าวมันบ่อยากงามปานใดเนาะ
น้ำมันบ่ฮอด
น้ำมันบ่ฮอด ก็ฝากพี่น้องรับชมให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ปาด คันนี่ก็ใหญ่เติบอยู่ มันสิบ่เจือนลงมาบ่ งัวเข้ามา
เจือนฝนตกพุ่นแล้วจึงมาแปลงมัน
คันสิไปดูช่วงฝนกันเนาะ ย่านมันอันไหนอีกเนาะ
บ่ได้ดอก รถล้ม
รถล้ม เพราะนาเป็นดินดาก คันบักใหญ่เลยพี่น้อง ไฮ่แรกเนาะ หาก็แล้วไปเนาะดาว
ก็ได้ไฮ่หนึ่ง
หาก็ได้ไฮ่หนึ่ง มา ลงมาเบิ่งทางนี่พี่น้อง โอ้ มันอยากเจือน เอ้ย ฟาด คันกับบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย
มันมีหัวน่ะปลูกกล้วย
แม่นหั่นแหละ ปลูกกล้วย ปลูกหยัง
โซลาร์เซลล์นี่ปล่อยลง
ปล่อยปลา ปล่อยหยัง อู้ย พี่น้อง แผนเฮาหลายอย่างแท้ พี่น้องเอ้ย สิทำได้บ่น้อ เฮ็ดโซลาร์เซลล์ใส่เนาะดาว บ่มีกบเขาบอกเขาเบ้าบ่ที่เขาเทยนี่ บ่มีเต้นขยงขยางบ่ เถอะพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้ไฮ่น้อยๆเนาะดาว เพื่อเฮาไถไปเฮาสิดำอีกแฮงก็ใหญ่อีก นี่คันมัน
วันนี้จะได้ตัดงานอยู่แล้ว
คันจุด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 มานี้ เป็นป่าจิกเข้าพี่น้อง ก็มานี้ ปาดโธ่ เพื่อสิได้ขนาดนี้ปั๊บ หลายชั่วโมงเติบนะดาว
น้ำมันอันนั้นเขาเจ้าก็ย่อยไหลอยู่ น้ำมันไฮดรอลิก
น้ำมันหยัง
น้ำมันไฮดรอลิก
ไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกที่มัน
ไฮดรอลิก
มันดัน บ่ถือ ขึ้นพานลงอันนี้
อ๋อ อันนี้บ่ได้บ่ บ่นี่ นี่
มันอวยเขาบ่ได้เด้
ก็ได้คันใหญ่อยู่ ป๊าดโถ คันปลูกต้นกล้วยปลูกหยังแถวอันคันนี่ก็คักได้ ให้เขา
ได้ขนาดนี้แล้วเวลาไถแล้วเอาคาดกวดไปก็ได้ น้ำ
เออ
ถ้าตึงน้ำไม่แห้งนะมันก็ขึ้นน้อย ถ้าพูดเอาต่ำแล้วนะผมแนวไปรถอ่ะ
แม่น เออแน่ลงไปทางนั้นจากต่ำแน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง
แต่นี่มันหินท่านี่นะก็จะต้องแบบ แต่ว่าก็จะมันปลูกขายอยู่
อืม
ถ้าน้ำแช่มันก็อ่อนเนาะ
อืม ก็ทีมงานแย่ไข่บัวแดงขายบ่นะหาก็มาบ่ ป้าได้สำนีกันเนาะคำแม่นเฮ็ดนะมันงามๆนะนะ
ปีสิมานี่ก็สินักๆคุยแน่นะ
จะลงพุยแน่บ่ แล้วให้หนึ่งมาเบิ่งให้ที่สองไปย่างไปเบิ่ง ให้ที่สามจุผู้บอนงัวผู้พี่น้อง
มันสิได้ปรับหลาย
บอนงัว
จุดนั่นแล้วก็ว่าจุดนั่นหลายจุด
มื้ออื่นอาจสิได้มา ไทยอีกเนาะ
แรก
มื้ออื่นอาจสิแล้ว
ก็ประมาณตอนเที่ยงหรือตอนบ่าย
ใช่ครับนี่นะพ่อเราบ่ อืม นึกว่าบ่าวมิงครับ ป้ากระตายแย่ไข่บัวแดงเขาคือคักแท้ดาว เออเขาบ่เฮ็ดสายแข็งเนาะ อันนี้เราปรับแล้วบ่ให้นี่
ฮะ
นี่นะ
กำลัง เบิ่งที่ดินอยู่ มันแห้งแห้งขี้ฝุ่นปุ๊บ
ไงกุ้มๆ ป้าโถทางนี้พี่น้อง ทางนี้มันบ่ถึงบ่ปกติน้ำนะ
ดินน่ะดินมันเจ้ายังอยู่มา
ฮะ เออ
เรื่องก็ยังคือเก่า
ให้ที่สองพี่น้อง ให้แรกให้สองให้สามถึงขึ้นไปฮะ เพื่อสิได้เนาะ โอ้ฝุ่นให้กุ้มๆเลย
แล้วก็ไปทุกน้ำให้เลยพอคัดแล้วก็จะกวกเต็มมาจุดแล้วก็ให้แล้วมันก็มา
แม่น ได้สามให้ อนาคตข้างหน้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน้าแรง เฮ็ดหน้าแซง เขาเจ้ากระเทยให้
มันออกกัน มันไปถ่ายนะ
จะบอกเราอยู่สะ
บอก
เออมันพอกระเทินเนาะมันเห็ดอันนี้นะ บ่แล้วเขาจังใส่ท่อเนาะ <laughs> นี่พี่น้องเจ้ากระดุด มา คันใหญ่เติบอยู่ได้เลย โอ้ ปีนี้เฮ็ดสามไฮ่ก็พอเด้อ บ่าวดาว บ่ต้องเฮ็ดหลายดอก <laughs> โธ่
ยังสูงเติบเพื่อสิได้ระดับ
เอารถไผซั่นน่ะ
ก็บ่มี
เออ นึกว่ารถ บ่จื่อให้รถตัวเองเด้
มาแน่ทางนี้นั่นต่ำนะทางนั้น
หึ
มันอยู่ในทางนี้นะ ทางนั้นน่ะต่ำเลย
ไฮ่นี่ก็บักใหญ่หนึ่งดาว
ห่วย
แต่ว่าบ่สู้ไฮ่นี่พี่น้อง ไฮ่นี่ใหญ่กว่าหมู่ ผู้ฮอดงัวตัวสีดำ
อันยังขี้ขันอยู่บ่งัวนะเด้
ฮะ สิเฮ็ดสองไฮ่อีกไฮ่นี่
บ่งัวนะ เฮาตัดคันเด้ เพราะว่าอยู่หำสูงแฮงมันบ่ถึงอะไรก็ได้
แม่นแม่นแม่น ไฮ่นี่ใหญ่กว่าหมู่ <laughs> ไฮ่นี่รองลงมาเนี่ย ไฮ่นี่ก็บ่ใหญ่ปานใด
อนาคตพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็ได้ ยังมันกับฝนฟ้ามันก็บ่ดี อนาคตอยากสิได้เฮ็ดแต่สามไฮ่สี่ไฮ่แล้ว
แม่น
เพราะว่าฝนฟ้าก็มันบ่มาตามฤดูกาลเลย
โอ้ย เพื่อสิแล้วเนาะ ดุดก็ได้ เพื่อสิปรับได้ ป้าแทงสิเพิ่มออกอีก เพราะว่าซั่น แต่กี้น่ะบ่ได้ดำเด้อพี่น้องแถวนี้นะ แต่ว่าปีนี้สิดำใส่ให้เบิดเลย จุดหนักๆ คือเอาแต่สามไฮ่นี่เป็นหลัก ไฮ่น้อยก็ดำคือกัน แต่ว่าก็เน้นไฮ่ใหญ่ ทอมไฮ่ใหญ่ให้มันได้พี่น้องเอ้ย สิลุบก็ลุบ <laughs> นี่
ย่านไฮ่ใหญ่เลย อย่ามาแนม อย่ามาอันดับเด้อ
ข่อยนี่ย่าน เจ้าบ่ต้องให้ข่อยดำซะ
ย่านก็ยังดำแล้วข่อยเด้ แต่ว่าย่าน บ่ได้ดำก็คือบ่ได้เฮิง บ่ได้คือไปบำๆ
โอ้ย อย่าบอกเถอะ เผื่อมันสิไปได้ดาวเอ้ย
โอ้ย พอได้ที่จ้างอะไร
ฮะ
ดำสามสี่คนมันก็ไปเลย มื้อนี้ก็ได้ครึ่งให้
เขาก็เทยดุดให้
ต่อไปก็
ว่าทีมงานล่ะ ไข่มดแดงอะ สามคนผู้ไปพร้อมกันน่ะดาว เขาเจ้าก็ดุดเทยให้ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เลี้ยงเขาเลี้ยงหยังดอก เพิ่นดูแลเพิ่นเอง รับเหมาเลยนะ ดีบ่นี่ล่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็อาจสิสำเร็จเนาะ มื้ออื่นอาจสิสำเร็จเนาะ
สำเร็จตอนบ่าย ตอนเที่ยง
แม่นแม่น ไฮ่นี่น่ะเน้นนี่เด้อ บ่อนนั่นน่ะ มันบ่ได้เทิงได้ ปีกายนี่
เน้นหนักก็ผมมันได้รับน้ำหนัก
บ่อนเฮาอันได้เอาจักรลงมาไถน่ะ นี่แหละพี่น้อง เหลืออีกไฮ่หนึ่ง มื้ออื่นอาจสิได้เฮ็ดไฮ่นี่ อ้าโธ่ คันสมมุติว่ายามแล้งเฮาเฮ็ดนานี่ดาว งามกว่าหมู่เลย เขียวงามบ่ทุ่ม คัน
เฮ็ดนาเฮาต้องอ้อมอ้อมรั้วเอาไว้ มาตามคันแดน ใส่คันแดนเลย อ้อมไว้
แม่นมันต้องได้เฮ็ดรั้วอ้อมเพราะว่างัวช่องยามแล้งนี่เขาจะหมู่ชาวบ้านเขาจะปล่อยเลย เขาสวนไผก็คือบ่รับผิดชอบหยังเลย
คัน ปัญหาก็คือ แป้งเขาเจ้าคณะปลูกกันพวกของกินนี่ก็เรียบร้อยเบิดพวกบักพริกพวกบักถั่วบ่ได้เหลือ
แม่น ปัญหาบ่ ก็คือแบ้
ปัญหา
พี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งให้นี่ก็ คือขันแค่นี้ก็ได้
มีหูกบหูเขียดในบ่นี่ ก็มีหูกระปูกระแป้งอยู่เด้อพี่น้อง สิคันเฮ็ดซ่องให้บ่
ขันเพราะว่ามันสูงแฮง
เพิ่นสิขันขั้นอีกขั้นนี่
มันกว้างหลายกะโอ้แค่กว่าสนามบินอยู่
โอ้ยเอาเสนะเอาเครื่องบินมาจอดได้เลย ให้นี่สิได้อยู่ ปาดโตบ่ได้น้อยๆพี่น้องเอ้ย ก็คิดอันว่ามันสิบ่ได้ได้วางนี่ปรับบ่ได้เขาคิดว่ามันก็ได้ซ้ำนี้ก็ถ้าเบิ่งน้ำมาแหละถ้าเบิ่งว่า มันสิเป็นอะไรปีนี้น้ำสิถึงสิฮอดบ่
ฮอดพี่น้อง
เจ้าว่าแนวใด
ฮอด
ฮอด
น้ำมาสิมาอยู่แหละ
ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมให้กำลังใจเนาะ มันก็ คอยเป็นคอยไปนี่แหละเนาะเรา ไปเทื่ออย่าง ห้อยตีนเด็กหน่อยได้มาเล่นนี่
คำพ้องกับพายสามคนนะ
บ่
คือเพิ่นยังว่าเล่นข้างหน้าข่อยหะเนี่ยก็พากันไป
เออ <laughs> ผู้ไปเล่นอยู่เพื่อนถึงอยู่เที่ยงอยู่ตึงตังตึงตังอยู่เที่ยงเพิ่นนั่นแหละ
จะพากันไปเฮ็ดหยัง
จัก
จุดนั้นก็พากันเผาเถียง <laughs> อันจอม อันโอ้
แสบแห้งบ่
ไปขี่ที่เฮือนเขายังบ่ไปเที่ยวหัว
คำพ้องเหรอคำพ้องแสบแห้ง
ไปขี่ที่เฮือนเขากับหมู่ ขี่มื้อหนึ่งก็บ่พอได้ขี่สองมื้อสามมื้อ
บ่ได้ขี่ในห้องน้ำที่บ่ ใหญ่แล้วโอ้ยแล้วเด็กน้อยคือมื้อนี้ก็ดื้อแฮง เฮาก็ยังบ่ดื้ออยู่หากบ่ทอเขาเด้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ลาเลยพี่น้องเอ้ยขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดพี่น้อง นั่นแหละ
โดย
การรอเบิ่งน้ำกันว่ามันสิออกมาแบบใด หลังจากแล้วก็สิพามาเบิ่งอีกพี่น้อง ออกมาสิเป็น3ไร่4ไร่4ไร่น้อย
แม่น
นั่นแหละ
ไปแล้วพี่น้องสบายด
ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ี